สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กันที่วัดสระเกศ หรือว่าวัดภูเขาทองนะครับซึ่งมีพระบรมบรรพต ซึ่งมีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่เบื้องบนนะครับก็ มาแถว ซ่อมรถถ่ายน้ำมันเครื่องและถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย Novo เอ็ม เอ็กซ์ นะครับก็เลยแวะมาที่วัดสระเกศภูเขาทองนะเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวอ่ะขับรถเข้าไปกันเลยนะ เดี๋ยวดูนะฮะ ขับรถเข้าไปกันเลย นะครับผม อ่าก็มีรถเข้าออกอยู่ตลอดนะฮะ มี บรมบรรพต อ่าเดี๋ยวมาชมกันนะครับผม อ่าสตาร์ทรถก่อน นะครับผม เอาละ มาทำขาตั้งเสริมขาตั้ง Novo เอ็ม เอ็กซ์ นะเปลี่ยนขาตั้งแล้วก็ ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย ตั้งเครื่องนะฮะ นี่ครับผมอันนี้คือบรมบรรพตหรือว่าภูเขาทองนะครับ ไม่ได้เอากิมบอล กันสั่นมานะ ก็ขับรถเข้าไปให้เห็นบรรยากาศว่ามอเตอร์ไซค์ ขับมาจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นะดูว่า ตอนนี้ยามเย็นนะครับผมก็เวลาสักสี่โมงเย็นได้ เกือบจะห้าโมงเย็นแล้วด้วยนะฮะ เราลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ความจริงรถเนี่ยเข้าได้ด้านหน้าเลยนะฮะ อันนี้จำลองภูเขาบาบิยันนะครับ บาบิยัน วัดสระเกศนะครับผม อ่า ลองเข้าไปก็มีชาวต่างชาติมา อันนี้เป็นชาวสถานครุสภานะครับ เดี๋ยวเราจะ ขับรถเข้ามามันจะมีที่จอดรถโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับ ดูฮะ นี่ก็มีผู้มาท่องเที่ยวไหว้พระ อ่านี่โซนรถจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่า อ่าอ่ามีดนตรีด้วย โอเค อ่าพอดีเลยฮะ อ่าอ๋อเปิดหมวก อืม ก็ดีเลยนะ อ่าเพลงถึงใจเลย เดี๋ยวทำบุญสักหน่อย นะครับผม อ่า โอเค อ่าเดี๋ยวเราทำบุญก่อนเลยนะ อ่า เออ อ่าเอาทอดอะไรดีทำบุญนะ อ่า <laughs> ครับผม อ่าเก่งสุดยอดครับผมเยี่ยมครับผม อ่านะครับเอาละอันนี้พาดูวัดสระเกศนะครับผม อ่า ทำบุญละ เดี๋ยวจะพา อ่า เดี๋ยวจะเอากุญแจออกมายัง แน่ ลืมเอากุญแจมาละ นี่นะครับ เดินพาไปขึ้นข้างบนนะครับ ครับผมอันนี้เป็น เบื้องบนนะครับภูเขาทอง เดี๋ยวน้ำสักหน่อย ซื้อน้ำสักหน่อย มีน้ำมะพร้าวอ่ะครับผม
มะพร้าวเหรอคะ
มีไหม
มีค่ะ
อันหนึ่งหนึ่งแก้วจ้ะ น้ำของวัดเลยนะครับ น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวนี่เขาใส่แก้วหรือว่าเป็นลูกถือไปเลย อาจารย์ใส่แก้วแล้วกัน โอเคนะ ถ่ายวิวหน่อย ทำไมขามะพร้าว ร้านวัดสมุนไพรน้ำสมุนไพร ครับนี่ก็นั่งขณะนั่งรอมะพร้าวนะ <laughs> นั่งรอมะพร้าว นั่ง นั่งรอมะพร้าวนะครับผม <laughs> โอ้มีสาวนั่งเลยไหม เออ นั่งรอน้ำมะพร้าวหน่อย มีสาวอยู่ด้วย เนื้อสาวประเทศไหนไม่รู้ โอเคเดี๋ยว ดูมุมข้างบน อ่า ดูครับ มาเที่ยวกันชาวต่างชาติก็ นี่ครับ ภูเขาทองวัดสระเกศเอาวันนี้พาชมเบื้องล่างก่อนแล้วกัน ถ้ายังไม่พาชมด้านบนนะ ถ้าขึ้นด้านบนต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวพาพาชมเบื้องล่างก่อนแล้วกัน อันนี้ภูเขาจำลองบาบิยันนะครับ กินน้ำมะพร้าว ลานของวัด เป็นหนึ่งแก้วชื่นใจนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าดูด้านใน บาบิยันนะฮะ ครับพระนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัสสามิ ปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆามานิสังโฆมนิสังฆังชีวิตังโอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติโกโอนิโกเอปัสสิโกอุปนิโกปัจจตังเวทิตโพวิเนติ ปริปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ เอทังจัตตาริปุริสกายสาภะคะสัพอาหนโยปาเนติกายโยนะกิตังโลกะ ทำบุญ ลง พุทธศาสนา นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุตนังวัตเบตนะ ครับผม อ่านะพาดูชมฝั่งนี้นะครับ จำลองภูเขาพาพิยันที่สลัก ภูเขาหินนะเป็นพระพุทธรูปที่อัปกานิสถานนะครับ จำลองมาที่วัดสระเกศ นะครับ มีความสวยงาม ภายใน จะออกฝั่งนี้เราแต่รองเท้าอยู่อีกฝั่งนะอันนี้ฝั่งทางออก เดี๋ยวจะ โอเค ฝั่งนี้ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับบาบิยัน คัมภีร์โบราณ นี่ครับผมอยู่อยู่ด้านล่างเหมือนเดิม ยังไม่ได้ขึ้นด้านบนนะฮะ ครับผม คนก็ดูกันเยอะเลย ดูนะครับผม เขาก็มีคนขึ้นมาเดี๋ยว วันนี้ขออนุญาตยังไม่นำชมด้านบนนะครับผม ก็ชมด้านล่างก่อนแล้วกัน แม้ด้านล่างก็ยังพาไม่ครบทุกจุดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผม เป็นทางผ่านแล้วก็แวะมา ก็ถือน่าจะเป็น ประโยชน์แต่ว่าเดี๋ยว เราถ่ายภาพตรงนี้ไปก่อน เป็นผังนะครับ จะมีเสียงสวดมนต์ เป็นระยะนะครับอ่ามารองเท้าเอารองเท้าฝั่งนี้นะครับ เมื่อกี้เข้าตรงนี้ นี่จะเป็นที่บรรจุอัฐิ อยู่เป็นจุดๆตรงนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวเรากลับทางเดิม โอ้มีชาวต่างชาติเนาะ หนุ่มๆสาวๆก็มากันเยอะ นะครับผม อยู่ด้านบนนะครับผมดู เป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ชาวต่างชาติก็กลับกันละ ครับผมอันนี้ก็ อ่า ชาวต่างชาติกลับกันแล้วนะสี่คน สาวไม่รู้ชาติไหนไม่รู้ อ่ามาที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ก็จะมี นักดนตรีเปิดหมวก